โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท Warz Newday นะครับผม เป็นเซิร์ฟแนว PVP แนวฟาร์มครับผม ของฟาร์มสู้ของเติมได้นะ ก็ในส่วนแรกเป็นเรื่องของโปรโมชั่นนะครับผม ก็จะมีตามภาพดังนี้นะครับผม ก็มี 50 สไลด์500 ตัวละคร 90 ตัวละคร 300 และตัวละคร 500 แล้วก็ GC นะครับ rate การเติมก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ 50 บาทก็ได้ 52 เซตนะครับ ได้ GC 5,000 นะ แล้วก็บัตรราคา 90 บาทก็จะได้ 4 เซต ได้รับตัวละคร 91 ตัว แล้วก็ GC 10,000 แล้วก็บัตรราคา 150 8 เซต ได้รับตัวละครนะครับ ตัวละคร 90 นะ แล้วก็ GC 16,000 นะครับผม 300 ขึ้นไปก็จะได้รับตัวละคร 300 มานะครับผม แล้วก็ 25,000 GC ครับ เพิ่มไปเรื่อยครับ ส่วน 500 ก็เติมแล้วก็จะได้สไน 500 ก็บอกหนึ่งนะครับผม แล้วก็ได้รับตัวละคร 500 ด้วย โอเค สู้ก็ตามนี้ครับ เลยตามนี้ครับ 500 ตู้ลงศพคือ 500 ตู้ลง เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตู้มัมมี่คือตู้ 500 นะครับ แล้วก็ตู้ลงศพคือตู้ 1,000 นะ แล้วก็ทุกการเติมเงินนะครับ เราจะได้ <coughs> กาชาครับ เอาไว้สุ่มของนะครับผม ก็ 50 บาทได้ 10 ลูก 90 ก็จะได้ 20 150 ได้ 30 300 ได้ 50 500 ได้ 80 และ 1,000 ได้ 100 ลูกนั่นเองนะครับ ส่วนเติม 50 บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ชื่อไทยชื่อสีนะครับผม ชื่อสีธรรมดานะใน 150 ส่วน 500 จะเป็นชื่อ RGB นะครับผม แล้วก็กรอบชื่อข้างหลังด้วยนะ โอเค ในส่วนแรกของโปรโมชั่นนะครับผม ต่อมาครับส่วนที่2นะครับผม นี่ก็เป็นกิจกรรมแชร์กลุ่มนะ ก็เพียงแค่แชร์4กลุ่มนะครับ เราก็รับของไปได้ครับหมดภาพนะครับ ก็ระเบิดบอสครับ4ลูกครับ ในลูกหนึ่งจะสุ่มบอสให้ประมาณ 1-5 ตัวนะ แล้วก็ GC 1,000 แล้วก็ C-Max 15 นี่ครับ อันนี้กิจกรรมมาเป็นแคนครับ มาเป็นแคนก็จะได้ของตามนี้ครับ 3 คนขึ้นไปก็ได้ระเบิด 5 ลูก GC 1,500 มา 5 คนขึ้นไปก็ได้ระเบิด 8 ลูก แล้วก็ GC 2,200 นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของแอดมินนะครับผมก็ตอนนี้ก็จะมีบอส MVP นะครับผมอยู่ในแผนที่โคโลราโดแล้วครับ ก็อยู่แค่จุดนี้จุดเดียวคือเมือง Whitestone Mountain เองนะครับผมมีแค่จุดเดียวตรงนี้ที่เหลือเป็นบอสธรรมดานะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือบอส MVP นะใครอยากฟาร์มก็มาฟาร์มกันได้นะครับผม ก็ไปดูหน้าตัวเกมมาเลยดีกว่านะ โอเคก็นี่ก็คือหน้าตัวเกมนะครับผม ก็ จะมีประมาณนี้ครับขอพูดส่วนของ ตัวละครก่อน ตัวละครก็จะมีประมาณนี้ครับนี่ ครับตัว500นี่มีความสามารถบอกเลยนะ ความสามารถบอกข้างๆนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ตัว500นะครับก็จะถึง8กันมีด30รีเลือด 3.5 แล้วก็มีไว้25นะ อันนี้เป็นตัวละครอะไรไม่รู้นะนี่อันนี้90นะ ตามนี้เลยตัวละครนี่ ตัวละครแต่ละตัวนี้โอเคนะ นี่ครับนี่ตามนี้นี่ ตัวละครจะมีตามนี้อันนี้คือตัวแจกนะครับผมนี่ แจกมา3ตัวครับคือไอโรนมาวินแล้วก็เมซี่นะ ที่เหลือก็หาซื้อเอาเองนะครับซื้อได้นะ แต่ต้องซื้อด้วย GC นะน่าซื้อด้วย GC โอเคครับนี่ส่วนของตัวละครนะ มีความสามารถบอกเลย ต่อมาก็เป็นเรื่องของ skill ครับนี่ skill แอคก็จะแจก A I E X P มานะครับให้เราอัพเองนะครับผมทุกตัวนะ ในเรื่องของ skill นะครับผม เราสามารถสร้างแล้วก็อัพ skill ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปฟาร์มนะ ถ้าใครอยากฟาร์มหาของก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ต่อมาก็ ไม่ใช่ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ของที่แจกนะครับก็จะมี PKM 1กระบอก PK Max PKM 10 Max แล้วก็ระเบิด4ลูกนะครับผม ที่เหลือก็ไม่ได้แจกอะไรนะครับเราก็ไปฟาร์มเอาเองนะ นี่เขาแจกมาแค่นี้2-3อย่างนะครับ แล้วก็นี่กล่องแม็กยาครับตามนี้เลย เนี่ย3อย่างนี้นะ นี่แล้วก็อันนี้ ส่วน GC ครับ GC ก็จะแจกแค่เท่าไหร่วะ200มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ200แล้วก็ดอลลาร์10,000นะครับผม ของในราคาก็จะมีประมาณนี้อันนี้ไม่มีปืนนะครับผม มีแต่แม็กขายนะครับแม็กก็ราคาประมาณนี้เลย ส่วนตัวคิดว่าราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ แพงอยู่พอสมควร ต่อมาก็เป็นส่วนของมีด ระเบิดนะครับมีดกับระเบิดมี damage บอกด้วยนะ damage บอก นี่แล้วก็ ระเบิดบอส อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับขอพูดกันนะว่าความสามารถของกระเป๋านี้คือดูดไว ดูดไว20นะฮะ อันนี้ก็จะมีบอกครับดูดไว 10% อันนี้ดูดไว20ดูดไว15ว่ากันไป นะ ก็ เพิ่มความเร็วในการดูดของนะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะนี่ ต่อไปก็เป็นของพวก อาหารยาก็จะมี มานี่มีตู้นะ ตู้บังเกอร์ นี่แล้วก็แต่เลขผีนะครับผมตู้ดำ แล้วก็ดอลลาร์ครับแลก เป็นบัตรอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นพวกอะไรทั้งหลายพวกใส่กล้อง นี่ครับอันนี้หน้าของตัวละครนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ นี่มีการมีดวิ่งไว10นะนี่ตัวพวกนี้ นี่ให้ อันนี้ดีหน่อย นี่ครับตามนี้เลย โอเค ก็เซิร์ฟนี้เปิดได้ไม่นานนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะ เนี่ยเรามาดู เอ้ย เนี่ยเรามาดูตำแหน่งเลยครับนี่ ตำแหน่งของโจรนะครับก็จะมี อยู่ประมาณนี้-500ครับสูงสุดนะ นี่มีแค่42คนนะครับเนี่ย โอเค นี่ครับเดี๋ยวเข้ามาอัน ไอ้ฝั่งโจรที่ฝั่งตำรวจนะครับผมนี่เสร็จโชคอะไรก็แล้วแต่นะ ถามนี่เลย ส่วนในตัวเซิร์ฟครับก็จะมีอยู่ประมาณ3ห้องใหญ่ๆคือห้องอะไรเป็น ห้อง11นะครับ11อัดกับไม่อัดนะ อันนี้ก็เป็นห้องฟาร์มพรีเมียมนะครับPVE นะคือฆ่ากันไม่ตายเลยครับผมโอเค และอันนี้ห้องธรรมดาครับนี่ ก็ จะมีฟาร์มอยู่3ห้องก็คือฟาร์มมีกันตายนะครับผมอันนี้ถ้าพูดง่ายๆครับ แล้วก็โซนครับเซิร์ฟ Burning Hall Rocky Eco Forty Sisamo Tacos แล้วก็เคบิวนะครับผม ตอนนี้ที่ยังไม่มีคนนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เช้านะครับผม ยังแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยนะ ก็ไม่แปลกที่จะไม่มีคนตอนนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู safe zone กันเลยดู โอเคครับนี่ safe zone ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เป็น safe zone แบบ ของ WarZ 66นะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลย นี่ครับหน้าอะไรหน้าคลังนะครับผมนี่ ก็มีอะไรต่างๆด้วยนะนี่ดู อันนี้ก็ ที่ craft ของนะครับผม หรือว่าจะกดตัว K ก็ได้นะนี่แต่ตัว K มันมีของน้อยที่ให้ craft นะครับ ส่วนเรื่องออนเวลานี่ยัง เหมือนไอ้มันจะยังไม่ทำนะอันนี้ยังไม่แก้นะ โอเคแล้วก็ ขอพูดในเรื่องของโซน craft กันนะครับนี่ ของ craft ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นี่หน้าที่1หน้าที่2หน้าที่3แล้วก็หน้าที่4นะครับผม ก็ขอพูดหน้าที่1ก่อนนะครับก็จะเป็น ของแบบ craft เบื้องต้นนะครับของเล็กๆนะไม่ rare มากนะ ก็อย่างเช่นอันนี้ครับนี่ ไออะไรป้าเชงนะป้าเชงแซนนะครับผมก็ จะใช้ของตามนี้ครับผมนี่ใช้ FN นะฮะ25กระบอกนะ ก็ฟาร์ม rare อย่างละ1ฟาร์มกลาง3แล้วก็ฟาร์มกลาง ก็ GC 103ใบนะครับผมโอกาสสำเร็จ 20% นะครับโอกาสแตก 80 นะ ก็ มองว่าถือว่ามองว่าเป็นของ rare นะพวกเนี้ยเพราะว่า โอกาสสำเร็จนี่มันน้อยกว่าโอกาสแตกมากเลยนะ โอกาสแตกนี่มันเยอะเป็นเท่าตัวเลยนะ เนี่ย ตามมีอะไรปะเนี่ยดาบนะเซนี่10เองอะใช่ปะ เนี่ยเห็นปะเนี่ย บอกกันว่าสไนซัมนี้มีราคานะครับผมสไนรู้สึกว่าสไนหายากอยู่พอสมควรนะค่อนข้างยากนะแต่ไม่ยากมากหรอก นี่เห็นปะ จะได้เคียวนะส่วนตัว เนี่ยประมาณนี้เลยตามนี้เลยเนี่ยของ อันนี้ 100% นะ อันนี้ก็เป็นสไนนะเนี่ยสไน ระดับ rare ขึ้นทางนั้น very rare อยู่2บอลนะ very rare 15% นะ แล้วก็อันนี้เซต MVP นะโอกาสสำเร็จ 1% มันเป็นไปได้เหรอ 1% ที่จะตีติดอะ <laughs> โอเคแล้วก็ อันนี้ก็คือนี่กาชานะครับกาชาปองนะ นี่ครับสุ่มกาชานะครับเนี่ยตัวนี้ที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าเราเติมจะได้เท่าไหร่นะครับหรือเราจะฟาร์มเอาก็ได้นะ มีฟาร์มอยู่นะก็ของในตู้ของในตู้กาชานะครับก็จะมีประมาณนี้นะ ก็จะมีเนี่ยเซตอะไรเนี่ยกระเป๋าเขาเหรอ ไม่แน่ใจนะเป็นสีขาวนี่ อันนี้เหลืออยู่ประมาณกี่ชิ้นเนี่ย3อันนี้เหลือ7เหรอ อันนี้เหลือ1แล้วก็ ของ เล็กๆข้างล่างก็จะมี VS เวทขาวนะครับ ไอไม้บวก2ไอไม้บวก1แล้วก็กระเป๋าฉลามนะครับ ดูไว 40% เลยนะ ดูไว 40% เลยนะทำไปเล่นไปเนี่ยถือว่าดีนะ แล้วก็ ตู้ คัตเดสนะครับ แล้วก็บัตรโปรโมชั่น อันนี้บัตรโปรโมชั่นก็ขอบอกกันว่าเราสามารถ เอาไปแลก เป็นโปรโมชั่นได้นะครับผม ใบหนึ่งเท่ากับ3 บาทนะครับผม ถ้าเราอยากได้โปรโมชั่นเท่าไหร่เราเก็บให้ถึงราคานั้นนะครับแล้วค่อยไปแลกเอานะครับโอเค แล้วก็พรีเมียมฟาร์มนะครับฟาร์มพรีเมียม ไม่ใช่พรีเมียมฟาร์มอะไรวะบัตรพรีเมียม30 วัน ขออภัย แล้วก็เบ็ดเกี่ยวเหี้ยอะไรเบ็ดเกี่ยวอย่างเงี้ยเลย <laughs> โอ้แอดมินเนาะ ก็อันนี้เบ็ดตกปลาครับผมไม่รู้ว่าตกปลาได้แล้วมั้งนะแล้วก็เหยื่อนะครับเหยื่อปลานะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ก็คือ Lucky View นะครับผม Lucky View ก็จะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนสแพ้เลยนี่เห็นปะ สุ่ม1ครั้ง100 GC 10 ครั้ง900นะครับผม นี่ก็ของนี้ก็จะมีกาชาแล้วก็ พวกของเทพโทเซตเทพโทครบเซตเลยนะ พอสุ่มเสร็จก็จะได้นี่มีของปรับใจด้วยนี่ประมาณนี้ ฟาร์มกลางนะฟาร์มกลางโอเค อันนี้ฟาร์มยากอันนี้ฟาร์มอะไร อ่านว่าอะไรวะ ฟาร์มอะไรอ๋อฟาร์มอะไรนะครับโอเค นี่ครับประมาณเซฟก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ เซิร์ฟก็จะประมาณนี้นะ เป็นเซิร์ฟแนว อะไรวะเขาเรียกว่าเกาะเหล็กมั้ง เกาะเหล็กผสม PVP มั้ง ก็ตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป map ฟาร์มกันเลยนะ ก็ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ map ฟาร์มนะครับนี่ map ฟาร์มก็จะเป็น map นี้ครับมินิโคโลราโดนะครับผม ก็ อย่างที่บอกไปก่อนหน้าต้นคลิปนะครับผม บอส MVP อยู่ที่เมืองนี้นะครับนี่ Whitestone Mountain เท่านั้นนะครับบอส MVP นะ บอส MVP เท่านั้นนะครับโอเค ก็ ผม จะ ยิงบอสก่อน เอาวาสีลูกนะครับผมนี่ ก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ก็จะรีวิวให้ดูนะว่าระเบิดบอส มัน ได้อะไรกันบ้างนะครับบอสธรรมดานะ นี่ครับนี่เป็นคนมาตั้งตู้ได้ไหม อันนี้เป็นฟาร์มพรีเมียมนะครับฆ่ากันไม่ตายนะครับผม แต่ว่าผีตีเราตายนะ คนยิงไม่ตายแต่ผีตีตายนะ ลองปาเลยปุ๊บ นี่ครับก็จะมีสุ่มได้ประมาณ 1-5 ตัวนะ อันนี้ได้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขอยิงก่อนแป๊บนึง นี่ครับโอ้ ตัวแรกก็มาเลยครับนี่ เป่าดูดไวครับดูไว 10% นะครับเดี๋ยวคนดูนะนี่ เห็นปะดูไว 10% นะ เป็นไง ตัวแรกมาแล้วนี่ครับดอลลาร์ เอ้ยดอลลาร์เท่าไหร่10,000นะฮะนี่10,000นะเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มกาดนะผมก็จะมีความถึกบอกนะครับผมนี่อย่างเช่นก่อนนี้ก็คือฟาร์มกาด43ครับ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จะเก็บไว้หรือทิ้งก็ได้แล้วแต่เราเลย อ๋อรถจะไหม้ละเดี๋ยวขอซ่อมรถก่อน เดี๋ยวเราต้องไปทัวร์เยอะ ของแพงอยู่นะไปเล่นถ้าซื้ออะไร อย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพัง ปึ๊บนี่ซ่อมทันไหม รถพังง่ายนะเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวผมขอ ไม่เคลียร์ไม่ทันละ ไม่ทันละไม่ทันละ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ย้ายเซิร์ฟมาละมาอยู่เซิร์ฟ2แล้วนะนี่เซิร์ฟ2นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ขอยิงบอสในนี้ให้หมดก่อนนี่ แล้วผมจะไปยิงบอส MVP ให้ทุกคนดูนะ แหมเมื่อกี้รถพังกระทันหันนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปขับไว้ก่อนครับเพื่อไม่ให้รถมันเก่าแล้วฮะ เหมือนสภาพชีวิตจริงนะครับเราปล่อยอะไรนานๆให้มันเก่าลงอ่ะ มันก็จะพังง่ายนะ ในเกมก็เป็นแบบนั้นแหละ แค่บางเกมนะผมว่าไม่ทุกเกม เนี่ยครับรถก็จะดับตามนี่เลยจุดสีเขียวเลยนะอันนี้ดับตามนี้นะแผนที่เนี่ย นี่โอเค อ่ะ นี่แหละปล่อยไปก่อน นี่ครับระเบิดบอส หรือจะไปหาฟาร์มตามเมืองก็ได้นะ พายหมดเลย โอเค ยิงทีละตัวเลยทีนี้ เราจะดูว่าเราจะได้ ฟาร์มแรงไหมครับ ตัวแรกครับนี่ แรกของฟาร์มกากอันนี้เก็บไว้นะ อันนี้ไว้คาบของได้นะนี่ นี่ครับเฮ้ยเป่าฟาร์มแล เอาว่า โอ้ดูได้ 30% เลยนะช่อง64ช่องโอ้ดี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  โอเคครับอันนี้ไม่เกลือนะโอเค ใครจะว่าเกลือยังไม่รู้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวทุกคนดูได้นี่เดี๋ยวดูให้ดูเนี่ยปึ๊บเดี๋ยวนะ นี่ว่า 30% นะ เนี่ย เอาจริงๆนะเซิร์ฟนี้ฟาร์มก็ เล่นได้นะ เราจะไม่ตัวละครท่านหนึ่งตัวละครต้องเติมเอา นี่ครับตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นี่ครับมี airdrop ด้วยนะ airdrop ขอเก็บของก่อน ถ้าใครไม่เล่นก็เก็บตามที่ผมเก็บนะครับ นี่ หรือว่าอันนี้ใครจะเก็บก็แล้วแต่ครับจะเก็บก็เก็บไม่เก็บก็ได้นะ นี่ครับ แม็กจะหมดละ เฮ้ย ได้อีกแล้วครับผู้ชม โอ้ดีว่ะ ดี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  ในฟาร์มง่ายครับชอบอันนี้อะอยากเล่น มีอะไร ดอลลาร์10,000ดอลลาร์10,000ทำการเทปทูเก็บไว้ มาตัวสุดท้าย โอเคนี่ครับอุ้ยได้ฟาร์มกลางเลย ฟาร์มกลางครบเซตเลยครับนี่ครับฟาร์มกลาง อันนี้เก็บไว้ดีกว่า ผมว่าวาเลนไทน์ โอเคนะเอาลงเล่นได้นะ ใส่เส้นนี้ก่อน นี่ครับนี่ฟาร์มกลาง นี่ครับนี่ ไม่ได้มันก็เทปได้นะวันนี้ นี่ครับก็มันมี drop มากกว่านั้นนะครับบอลนะ เดี๋ยวผมจะไป Boulder City ก่อนนะครับไปหาแม็กก่อนก่อนที่ไปยิงบอส MVP นะครับ เพราะว่าบอส MVP มันใช้แม็กค่อนข้างเยอะกว่าบอสธรรมดาทั่วไปนะ ผมแนะนำให้เอาปืนที่แจกก็คือ PKM ยิงนะครับมันจะไวกว่านะ นะครับ Map ก็จะ delay หน่อยนะแต่ว่า delay ไม่เยอะเท่าที่ดูนะ เท่าที่เล่นมาเนี่ยนะ แป๊บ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  ถ้ามัน delay นานก็แสดงว่า map มันใหญ่ครับคือกำลัง reload นั่นเอง ไม่ต้องแปลกใจอะไร นี่ครับสบายโหรถ เนี่ยมีผี บอกเลยว่ารถเซิร์ฟนี้มันไม่ได้แข็งมากนะ รถเซิร์ฟนี้พังง่ายโคตรนะคุณผู้ชม ถ้ามีแต่เรียกผีจะดีมากนะครับใครมีก็ ครับไป นี่ครับผมจะบอกเลยว่า แม็กหาจากพวกผีก็ได้นะ ผีก็มีแม็ก drop ที่จะพอให้เรายิงบอสอยู่ได้อยู่นะ อันนี้มี2บอสนะครับ ชาร์จเลย นี่ครับ นี่เสร็จแล้วพ่อก็ไปของคามนะครับแนะนำให้เก็บนะ เก็บไว้เก็บหมดแล้วตรงนี้ ก็แม็กซ์ไนเก็บนะครับแพง เนี่ยเดี๋ยวรอผีก่อน รอผีมาตีก่อน โอเคมาดูนะ นี่ครับนี่เห็นไหมแพ็คไอเบนนะฮะ เก็บไว้นะเห็นปะ ก็จะมี drop เลยครับเอเบนนี่ของค้าเหมือนกันนะเอเบน อันนี้ใช้ไปเลย3,000 3,000 ดอลลาร์ โอเคครับนี่ ก็ ผีก็จะ drop ประมาณนี้นะ เห็นป่ะนี่เอเบนนี่ป่ะ คือ drop แบบให้เอาไว้ยิงบอสได้โดยเฉพาะเลย นี่ครับ นี่ครับ airdrop เดี๋ยวผมเลือกให้ดูนะ airdrop เขาบอกว่าห้ามใช้บนอาคารนะผม เปิดได้แค่พื้นปูนหรือพื้นดินเท่านั้นนะครับผมนี่ไป นี่มาแล้ว airdrop เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะในระหว่างเรารอเราก็เคลียร์ของ ที่เราฟาร์มได้นะครับนี่แป๊บเดียวมี6แม็กแล้ว กล่องพร้อมยิงกล่องพร้อมยิงแนะนำให้เก็บนะ กล่องพร้อมยิงเนี่ยแนะนำให้เก็บนะไม่ควรข้าม ระเบิดพาราบูมาระเบิดก็ควรเก็บนะครับผม ใครแบบที่ขี้เกียจแบบฟาร์มผีหรือว่า เก็บมายิงเนี้ยก็ลากผีแล้วก็ปาระเบิดเอานะ โอเคเดี๋ยวผมรอ airdrop ก่อนเดี๋ยวเราจะไปยิงบอส MVP กัน เดี๋ยวเราไปยิงบอสกัน โอ้ยโอเค airdrop เราลงมาแล้ว นี่ของใน airdrop นะ <laughs> ผมรู้สึกว่าของใน airdrop มัน เอ้ยได้อยู่มีฟาร์มกลางด้วย เนี่ยมันก็จะมีเกลือครับไม่เกลือนะ เขียนว่าขอฟาร์มของข้อฟาร์มกลางขึ้นไปให้เก็บนะครับผม อันนี้ผมเก็บต่างหากนะครับเอาไว้ลงเล่นนะ โอเค แล้วก็ อะไรของแม็กซ์ไน เก็บครับ FB เก็บให้หมดแม็กซ์ไน สี่ช่องปึ๊บ เนี่ยอาหารปลาเอเวนเก็บไป แม็กวีเอสเก็บ นี่อาคิวเอสเอ้ยคิวเอสฟาร์มกลางนี่หว่า เกือบลืมเก็บละเก็บของดีแล้ว เดี๋ยววะไปไหนดีวะนี่นะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปยิงบอสให้ดูนะ เซิร์ฟนี้ของไม่ถึกมากครับ แค่กระเป๋าถือปืนก็ยิงตาย ใครอยากเล่นแบบแนวแบบนี้นะก็มาได้เลยนะ ผมว่าฟาร์มสนุกดีนะ ฟาร์มสนุกดีครับ ตอนนี้ก็น่าจะวัดกันที่ตัวละครกับเซตนะครับผม เพราะว่าตัวละครมีความสามารถนะใครมีตัวละครนี้ก็ถือว่าได้เปรียบอยู่ นี่ครับถึงแล้วครับนี่เมืองไวโตนนะครับผม โอเค airdrop ก็บอสจะเกิดทุก 45 นาทีครับถ้าเป็นเซิร์ฟพรีเมียมถ้าเป็นเซิร์ฟ ธรรมดาก็1ชั่วโมงนะครับผมส่วนบอสขาวก็ ไม่รู้จำไม่ได้กี่ทีนะ แต่น่าจะเกิดไวกว่าบอส MVP นะครับ นี่ครับนี่บอสอุ้ย ขึ้น บอสวิ่งเร็วมาก บอสวิ่งเร็วมากบอสวิ่งเร็วมาก นี่ครับนี่ฮะนี่คือบอส MVP นะครับผมนี่ MVP นะ อันนี้ก็ยิงได้ทุกจุดนะครับ แต่บางส่วนถ้าเรายิงมันก็จะผ่านไปนะครับผม แต่ผมจะ โอ้ยบอยก่อนนะ แต่ว่ายิงตรงอื่นกระสุนจะผ่านปะเนี่ยครับปะ เราต้องยิงประมาณตัวนะฮะยิงมาตรงนี้นะประมาณตัวนะ ถ้ายิงประมาณขาเนี่ย ยิงขาไปก็จะผ่านนะ หัวก็ได้นะส่วนบนขึ้นไปได้นะ มายิงกันเลย ผมขอใช้เอเบนก่อน ใช้เอเบนก่อนแป๊บนึงนี่ อ๋อเหี้ย drop ไม่ได้ drop ไม่ได้ไม่มีขาย นี่ฮะเลือดบอสนะ ตอนแรกๆเรายิงมันจะไม่มีเลือดบอสขึ้นนะครับ ขอบอกให้ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ยิงไปเรื่อยๆเลือดมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับผม ถ้ามีเลือดโผล่ขึ้นก็คือใกล้ตายแล้วนะ คือมันใกล้ตายนะ เรายิงไปเลย พอในบอส AVP ก็อาจจะเหมือนบอสธรรมดาครับแต่ว่า จะเป็นของระดับกลางขึ้นไปนะครับผม ระดับฟาร์มกลางขึ้นไปนะครับแล้วก็มี snipe ด้วยนะ บอกว่า snipe ตัวนี้ค่อนข้างหายาก ค่อนข้างหายากนะจะไม่ยาก ก็อยากได้อะไรในตัวนี้ก็อยากได้ snipe อยากได้ snipe อย่างเดียวเลย โอเคหมด ใช้พีเคมต่อนะ พีเคม200 นัดว่าดีนะแต่ว่ามันแพงไม่ได้เล่นกัน ตั้ง6,000 ดอลลาร์ ใช่ครับ ตายละเห็นปะ เนี่ยได้เลย GC 50 โอ้ยถือว่าเกลือนะครับผมนี่ถือว่าเกลือนะ ผมแนะนำมาให้ฟาร์มธรรมดาบอสธรรมดาดีกว่านะ ถ้าใครขี้เกียจแบบอยากได้ของกลางมันก็ไปยิงบอสนี้ได้นะ บอสนี่มัน เกลือนะพูดเลยว่าเกลือนะ หาคำที่เปรียบไม่ได้เลย ไอ้ปลาระบุงนี่ ระเบิดแรงอยู่นะ ปาไปเลย แรงโคตร นี่ครับแต่พวกนี้ก็เก็บไว้นะเนี่ย เอาไว้คราฟของได้เหมือนกันนะ คราฟแต่คราฟเบ็ดก็ว่ากันไป โอเคนี่ครับ ปลาระบูมเพราะว่าฟาร์มสนุกดู นี่ครับเก็บไป อันนี้เอามาถอนครับถอนไปให้หมด เมดคิดก็เก็บนะนี่เก็บไป นี่คริปตันเก็บไปหมด นี่ครับบัตรจีซีฮะนี่ ระเบิดนี่แม็กฮะ ผมว่าถ้าใครจะเอา FN มายิงบอลนี่ต้อง ว่าต้องใช้ยันต่ำ20 แม็กอะ ผมรู้สึกว่าปืนมันเบานะ ถ้ามายิงบอลนะ ทางกับพีเคไหม เนี่ยครับด้านหน้าแม็ก เนี่ยครับ โอเคครับก็ ผมจะยังไม่ ไปเซิร์ฟ PVP นะครับผมเพราะว่า ยังไม่มีคนให้ยิงนะ ก็ ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับผม ก็เรามาโหลดเล่นกันได้นะครับผม สนุกนะ ของไม่ถึกมากด้วยแถมยังเท่อีกนะ สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ